สวัสดีพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล สิพามากินหอยบิดจ้า
หอยบิดครับ หอยบ่ซื่อ <laughs> มันเป็นหยังคือบิดเนาะบ่จัก แต่ก็บ่เคยกินจักเทื่อครับ มื้อนี้เอามาลองกินสู่พี่สู่น้องเราเบิ่ง บิดๆได้ครับ
อู้
ลวกลวก ปกตินี้ที่ลวกหรือว่าอ่าย่างก็ได้แม่นบ่เพิ่นว่า
แม่นจ้ะ
ใส่กับน้ำจิ้มตำเองก็สิเป็นแนวนี้ครับ
ซีฟูดปะเนี่ย
ซีฟู้ด
ว้าว
<laughs> ซีฟู้ดตำเองเบิ่งบักพริกแล้วครับ มันสิบ่แหลกนะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นตำมาให้นี่เพิ่นสิใส่เครื่องบดเครื่องปั่นเนาะ อันนี้บ่มีเครื่องบดเครื่องปั่นก็ตำเอาครับ โอ้โหพุ่นน่ะบักนาวเป็นหน่วยเลยครับมื้อนี้ เอาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
ลงมือเลยบ่จ้ะ
หอยลองชิมเลยแหละแนวบ่ทันเคยกินเนาะ
มื้อนี้สิให้จักโลกน้อ
อันนี้ก็เป็นมักถั่ว ถั่วดำ โอ้ สดแจ่วเลย
ราดแจ่วซีฟูด
มีหอมสะระแหน่มานำครับ โอ้ย
สะระแหน่
ทิ่มบวงเลยครับคนจอย แก้ได้บ่ โอ้เพิ่นว่าราด
อืม
ราดน้ำจิ้มครับ โอ้ยแนวบ่เคยกินเนาะ
อืม
มันกรุดกรุดกรอบกรอบ
อืม พ่อดำเอาสูตรนี้แล้วครับ นี่
อื
<laughs>
ม
อืมคล้ายๆหอยแครงครับ
อืม
เดี๋ยวหอยหยังแซ่บกว่า
หึ
หอยบิดกับหอยแครง อุ๊ย
พ่อดำว่าจะซ้ำๆกัน
แม่น
สูตรพ่อดำเป็นตาแซ่บเว้ย
ตัวใหญ่ๆครับ คุยแจ่วเลยบัดนี้ แกมผักหลายๆเด้อครับ
กินคำเดียวก็เผ็ดแล้ว
จ้ะ
อืมแจ่วจวดคักหอมสะระแหน่
อือ เฮ็ดทางนี้
มื้อนี้พามาลงทะเล
หือ
ทะเล
พามาลงทุ่ง
โอ้ลงทง ทะเลลงทง
ได้ด้วยเหรอ
อืม
หึ
ทะเลลงทุ่งนะได้ด้วยเหรอ
พ่อดำซื้อมาประมาณสามโลครับเนี่ย
อืม
กินจักโต พ่อดำว่าในนี้มีจักโต
แต่ว่าบ่ แต่ว่าบ่นั่นปานใดดอกเพราะเปลือกหนักครับ อืมน้ำย่อยสดๆเลย
มีคนเอาส้อมไป
ถ้วยแจ่วถ้วยเดียวกันนี่แหละครับ ญาดกันจิ้มมันจั่งแซ่บ เป็นตากินเบิดอยู่บ่ครับมื้อนี้
อืม เบิดจ้ะ
ถั่วพูตัวนี้สิแซ่บกว่าถั่วพูเขียวเลยครับบ่ค่อยมีเส้นหน่วยใหญ่นี่ ถั่วพูข้าวก่ำ
มันรสชาติจั่งใดพ่อดำ
ซิมเบิ่งครับ
อืมอืม
อ้าว ซิมเบิ่ง
อืม
อิหยัง
ไง
ใหญ่คุหน่วย
หนูก็ว่า นั่นน่ะ อันหน่วยนี้ก็ใหญ่
อืม แซ่บๆแบบบานๆแล้วก็มาลงทะเลเรา
ว่าอยู่เป็นหยังพ่อดำคือมักกิน
หึ
ว่าอยู่เป็นหยังพ่อดำคือมักกิน
กินอะไร
ถั่วพู
หวานบ่
แม่นจ้ะ
อื้อหือ พี่น้องบ่เห็นแจ่วคักเลยเพิ่นว่าเอ้าอิหยังให้เบิ่ง <laughs> พี่น้องว่า ทางกรุงเทพนี่ ร้อนเพิ่นว่า ทางบ้านบ่าวดำนี่หนาวคุมื้อครับ
อืม โตลมหนาวอีกแล้ว
ทางบ้านคือเราหนาว ภาคใต้นี่ฝนตก ภาคเหนือคือสิหมอกเนาะครับเนาะยามนี้
พ่อดำเป็นพ่อดำรู้บ่เป็นหยังกรุงเทพคือร้อน เพราะว่า
เป็นหยังครับ
มลพิษ
โอ้
เพราะว่ามีมลพิษหลาย
มลพิษ
จากการเผาขยะ
พ่อดำบ่จักดอกครับพ่อดำบ่เคยไปกรุงเทพ
ท่อไอเสีย
<laughs>
ท่อไอเสียนำ
แล้วก็ ของ
หือ
โรงงานอุตสาหกรรมปล่อย
รถเรือเพิ่นหลายครับทางพู้น
แม่นจ้ะ ก็ท่อไอเสียนั่นแหละพ่อดำ
อืมทางบ้านเรา
มีแต่รถไถ
หาคนสิย่างเลาะก็ยังบ่มี <laughs>
เขาพากันย้านโควิดอะทางนี้
อืม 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 แซ่บครับแซ่บ หอยบิด เพิ่นว่า คันแม่นว่าบ่อันนั้นพ่อดำก็ว่าอั่น หอยกับกีพู้นแหล้วครับ อื้อหือ
อืม
กรอบคัก
ส่ำนี้ก็สิเบิดแล้ว เพราะว่ามัน
หือ
แซ่บ
แม่นจ้ะ
รสชาติบ่ต่างกันเนาะหอยแครงเนาะ มันสิออกเอ็ม ๆ จักหน่อยครับ
แต่น้องว่าว่าหอยนี่ใหญ่กว่าหอยแครงนะ
<chuckles>
แต่ว่าเปลือกอันนี้มันหนามันใหญ่
เปลือกหนาครับ
มันเลยแพง
แม่น้องวุ้นเว้าอีหลีนะ
อืม
สู้หอยแครงบ่ได้จ้ะ
แม่นแต่บ่
แม่น
สงสัยอยากกินหอยแครงแล้วครับ
<laughs> ใหญ่บ่พี่น้อง พอนะ ใหญ่แท้
อืม
อืม
หน่วยใหญ่ ๆ ลางมื้อขึ้นกินอยู่เทิงเถียงนี่ล่ะครับ
เที่ยงก็อยู่ข้างหลัง
อืม เพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วลงทุ่งนา ลงมาไร่นาเลย หอมคักผักอันนี้
อืม
หอมหอมออกเย็นเย็น ป๊าด พี่ เอามาจ้ำให้พี่น้องเบิ่งใกล้ใกล้ก่อนบาดนี้ นั่น
แต่น้องวุ้นเว้าอีหลีนะ
คักแล้วบาดนี้
หอยนี่นะบ่สู้ บ่สู้ไข่เป็ดจ้ะ
อืม
แม่นบ่
ไข่เป็ดก็มีขายคือเก่าครับ อื้อหือ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ อืม โทรซื้อกันเข้ามา หรือว่าสิทัก อั่น แชตแอดเฟซเพิ่นว่า
ถ้าพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นก็โทรมาเลยเนาะพ่อดำเนาะ
อืม
เบอร์
เบอร์อยู่ใต้คอมเมนต์ครับ
อืม
ไข่แหน่ แคบหมูนำ หอยนำครับ บ่แม่นหอย บ่แม่นหอยอันนี้เด้อ <chuckles>
มันมีอีกหอยอันหนึ่งจ้ะ
คำว่าผู้ใดสั่งหอยนี่สิ สิได้หอยกับกี้ครับ
หอยกะปิ ถ้าพี่น้องอยากกินหอยแครงก็ย่างเข้าตลาดโลดเด้อจ้ะ
<chuckles> หอยแครงย่างเข้าตลาดโลดเด้อครับเพิ่นว่า น้องวุ้นบ่ส่งให้เพิ่นบ่ครับ
จักสิเฮ็ดแนวใดไป
แต่ทะเลก็ยังบ่เคยเห็นเนาะ
น้ำมันก็ยังบ่เคยกินเลย
น้ำทะเลน่ะบ่
แม่นจ้ะ เคยเบิ่งแต่เขาแบบพากันไปทะเล
เคยไปแต่บ่เคยเล่น
เหรอ เคยไปเบิ่งซื่อซื่อนะ
แม่น
โอ๊ย
ประเภทหอยเราก็สิมีหอยนาหอยเดื่อครับ แคบหมูก็ยังทอดคือเก่าครับ
อืม
พี่น้องท่านใดไปบ่ทันฮอดจอดบ่ทันถึง ขอเลขพัสดุได้เด้อครับเด้อ ช่วงนี้สับเผาแหน่จักหน่อยครับ อั่นเฮ็ดรายชื่อตก <laughs> ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับ ทยอยส่งให้แหละ
พี่น้องบางคนก็ท่ากิน
ใครแต่พี่น้องใจดี <coughs> เพิ่นบ่ฮ้าย
อืม อุ๊ย อืม
อื้อหือ
อืม
แซ่บๆยามมื้อแลงครับ เอาอีกอยู่บ่ถั่วพู ลองอีกบ่อื้อหือครับตัวใหญ่
อืม
ๆยกอ่างพี่อ่างน้องเรากินให้เพิ่นเบิ่งพู้นน่ะเอานี่ห้องก็ได้เนาะเผื่อสิมาฮอดเว้ย
บอกรสชาติมาแหน่
ออกเอ็มๆจักหน่อยครับ
เอ็มเอ็ม
เอ็มปี
แซ่บครับนัวถ้าปิ้งนี้ยันเข้มอยู่ครับ อันนี้เราลวกเอา
ส่ำนี้ก็ยังสิเค็มแล้วจ้ะ แล้วฉันสิไปปิ้ง
ลวก เพราะว่าหอยนี่ก็อยู่ในทะเล ทะเลน่ะน้ำเค็มเด้อครับ
อยู่ในทะเล สิเฮ็ดจั่งใดให้มันเซาเค็มน้อบาดนี้
หือ
เฮ็ดจั่งใดให้มันเซาเอ็ม
อื้อหือสามกิโล เบิดแอดแซดเลยครับ
นะ เหลือสี่อัน
<coughs> อื้อแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเบิ่งเอาเลยเด้อครับ ใส่กับบรรยากาศดีๆอืมเซาเค็มแล้วบ่อื้อคันว่าเค็มก็ปะไว้พ่อดำติครับ
เอา โอ้ย ก็นึกว่าสิบ่กิน
น้องวุ้นตัวเป็นคือหยังนี่เดะครับ
อย่าไปเชื่อเด้อจ้ะ
บ่เค็มก็ว่าเค็ม เพิ่นละย้านแต่หมู่กินนำ ขนาดว่าเค็มนี่ยังเบิดจักแม่นจักโตครับ นับบ่คู่ บ่แม่นเค็มแจ่วพ่อดำบ่ครับ
แม่นอยู่เนาะ
อืม แจ่วพ่อดำน่ะ ทั้งเค็มทั้งเผ็ดเนาะน้องวุ้นเนาะ
อืม อันสุดท้ายผัวหล่อ
ผู้บ่าวตาเข
กินละ อะ กินบ่
มา
แต่ว่าผู้บ่าว
แซ่บครับเห็นบ่
ผู้บ่าวบ้า
หือ
<laughs> กินนี่ค่ะกะ
หือ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเสื่อง เบิดอีหลีครับ ผักบักถั่วพูก็เหลืออันหนึ่ง แซ่บๆ บักแตงก็เบิดผู้ละสองหน่วยครับ เอ้า เอาเป็นว่าพี่น้องอยากสั่งไข่หรือว่าอยากสั่งแคบหมูครับ ทักเข้ามาได้บางเทื่อก็อาจที่สิตอบช้าแหน่ แต่ว่าก็ตอบครับ บ่ว่าสิเป็นขอบคุณขอบคุณทางพี่น้องกดคอมเมนต์เนาะ บางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาผู้หนึ่งห้าอัน <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
อืม
มีหยังฝากพี่ฝากน้องเราอยู่บ่ครับ
ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ นำเด้อจ้า แล้วก็
ครับ
ช่วงนี้ก็เริ่มหนาวแล้วก็เป็นห่วงจ้า
<laughs> พี่น้องทางกรุงเทพร้อน พี่น้องทางภาคอีสานหนาว พี่น้องทางเหนือสงสัยน้ำหมอกตก คันแม่นบ่แม่นแนวใดก็บ่ว่ากันเด้อครับเด้อ พ่อดำก็อยู่บ้านเนาะบ่ได้ไปเบิ่งเด้
หมอกคือเมฆบ่
อืม ทุ่งทองก็ได้เห็นคราวเดียวครับ แปลนเอิดเติดคือพ่อดำว่าแหละ ทุ่งไร่ทุ่งนาก็ได้ ลงมาบัดนี้ลงมาขัวหอย ขุดกบครับยามนี้เนาะ เอาเอาเป็นว่าพี่น้องเฮาที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ